สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลขทุกๆท่านนะฮะ คลิปนี้เป็นคลิป ฮานอยเด็ดจริงนะฮะฮานอยเด็ดจริง เพราะว่า ทางช่องนี้ผมจะเน้นเรื่องฮานอย เป็นหลัก ซึ่งฮานอยเมื่อวานนะฮะเมื่อวาน ไม่ได้ลงให้เพราะว่าไม่มีคลิปจะลง เมื่อวานเข้าทั้ง4ฮานอยนะฮะก็ในกลุ่มเขาได้กัน ก็ นี่นะฮะเมื่อวานฮานอยวันที่27เดือน3 66พิเศษเฉพาะกิจวิ่งลูด0กับ5 0กับ5มาบนนะฮะมาบนเฉพาะกิจ0 5 0 1 5หรือ051นี่แหละ ก็2ตัวก็มี15ด้วยนะฮะเนี่ย51ก็ เฉพาะกิจนะฮะ มี05 03 01 80ก็51ก็เข้า หวยออก015ก็3ตัวแตกอ่ะ พอมี51อันนู้นวิ่ง0ก็5เอา0ตัววิ่งไปใส่ก็3ตัวก็แตก แล้วก็03ก็เข้านะฮะ03ก็เข้า แล้วก็13ก็เข้าตรงๆฮะ13ไอ ปกติแล้ว VIP เนี่ยมันมา13กับ30ข้างบน ทุกหน่อยนะฮะดูนะฮะ ให้วิ่ง VIP ให้วิ่ง1กับ9มาทั้ง1ทั้ง9เลย VIP 1บน9ล่าง ล่างก็4 9ปกติก็1มาล่าง แล้วก็ อะไรกัน พิเศษ0มาบนล่างพิเศษนะฮะพิเศษเมื่อวาน0มาบนล่างเลย เมื่อวานนะเนี่ยไม่ <laughs> ก็ เข้าทุกหน่อยเข้าทุกฮานอยโดยเฉพาะใครที่ชอบลู่ชอบวิ่ง ออก สายลู่สายวิ่งก็รับตังไป ตอนนี้ก็ ตี 4:39แล้วนะเนี่ย ตี 4:39ตื่นมาตั้งแต่ตี 2มา ทำหวยฮานอย วันที่ก่อนที่ให้ไป วันที่26ก็เข้านะฮะเข้า ตรงๆด้วย09หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคงจะได้ค่ากับข้าวกันนะหวยผมเข้าทุกวันนะเข้าทุกวัน และเราเจาะจงฮะเจาะจงว่า วิ่งรูด2ตัวนี้2เลขนี้ เฉพาะกิจกับพิเศษ อีก2ตัว ปกติแล้ว VIP เราไม่ได้มัดรวมนะไม่ได้มัดรวม แล้วก็ เลขที่ให้ก็ไม่เยอะ ถ้าชุด สมมุติให้วิ่ง เมื่อวานให้วิ่ง0กับ5ก็ ที่ติด5ก็มี5ชุดที่ติด0ก็มีฮะมี4ชุดนะที่ติด0มี4ชุดที่ติด5มี4ชุดเท่านั้นเนี่ยไม่เยอะ แต่เยอะก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าหวยฮานอยของผมเน้น ออกกำลังกาย อันนี้คือฮานอยวันที่28ก็คือวันนี้นะฮะ28เดือน3 66พิเศษเฉพาะกิจวิ่งรูด0กับ1ก็มี05 06 07และ04 15 16 10และ17ปกติแล้ว VIP วิ่งรูด7กับ8ก็มี72 75 73 76 87 08 89และ86และ86นะฮะมี แค่นี้นะฮะ ตัวเดินก็อย่างที่ผมสอนไปนะฮะ5นะฮะ ตัวเดิน5ที่จริงมัน5กับ6นะฮะตัวเดินได้2ตัวตัวเดินวันนี้ได้2ตัว แต่เราไม่ได้เอาตัวเดินเป็นตัววิ่งนะฮะเราไม่ได้เอาตัวเดินเป็นตัววิ่งเมื่อวาน ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เมื่อวานไม่มีตัวเดินเพราะว่าผมไปนั่งทำในวัดนะฮะมานั่งทำในวัดไม่มีหนังสือไปหรอกไม่มีปากกาไปด้วยก็พิมพ์ ไป ในเครื่องเลยไปนั่งคิด ขนาดคิดไม่ครบชั้นที่4ชั้นที่5มันก็ยังเข้าทั้ง4ฮานอยนะเพื่อนๆที่ได้สูตรไปก็สบาย ใครอยากจะได้สูตรก็บอกผมนะฮะบอกผมมาแจ้งมาเลยไม่แพงฮะบางคนเขาเรียนกันอย่าง คนข้างบ้านเขาเรียนสูตรฮานอยไม่รู้ไปเรียนที่ไหน 20,000 กว่า ไปเรียนสูตรทำฮานอยและทำได้ทั้งเท่าไหร่รู้ไหม ไปกลับ60ชุด ฮะ ไปกลับ60ชุด ก็เอาไปหาค่ากับข้าวกันนะฮะไปหาค่ากับข้าวกัน ค่อยๆพิจารณา หน่อยแรก มันออกอะไรหน่อยที่สอง เรา มันออกตัววิ่งสมมติว่ามันออกศูนย์เนี่ย หน่อยที่สองหน่อยพิเศษแล้วก็ หันมาจัดหนึ่งเยอะหน่อยอะไรเงี้ยเราก็สังเกตเอาอยู่กับตัวเลขเราต้องสังเกตฮะ จากฮานอยก็มาชุดหวยรัฐบาลนะชุด3ตัว ชุด3ตัวบนนะ3ตัวบน ชุด3ตัวบนมีทั้งหมด20ชุด วันที่1เดือน4ปี66ก็คืองวด1เมษายนนี้นะฮะก็มี890 894 860 864 861 814 869 560 564 584 568 569 268 269 268 264 269 298 260 168 164 160นะฮะทั้งหมด20ชุดแต่มีเน้นอยู่4ชุดนะฮะมีเน้นที่ติดดาวให้ไว้4ชุดก็268 568 564และ864ฮะ864ก็ดูในนี้นะฮะดูในนี้ถ้าจะ2ตัวละ2ตัวบนน่ะแล้วก็ดูในนี้แหละ ชุด3ตัวนี่แหละ ส่วนเลขในตารางก็691 5824นะฮะ5824ก็เอาไปพิจารณากันจะเป็น ตกหมึกหรืออะไรก็แล้วแต่ ค่อยๆพิจารณานะ ถ้าลอยแพนี่1กับ9ไม่เหมาะจะไปลอยแพนะ1กับ9เพราะว่ามันมา2ตัวไม่ได้ <laughs> มันติดดับ ทั้ง1ทั้ง9แต่มันดับอย่างละสูตรเดียวเท่านั้น ก็อย่าเอาไปรวมกันแล้วกัน จัดไปที่864หรือว่า862หรือ865นั่นแหละ คือถ้าแพ้5ก็นั่นแหละ58624แพ้4ก็ 8 6 4แล้วก็จะ2หรือ5ท่านเลือกเอา นะฮะ ก็เอาไปพิจารณากันใครที่ชอบตกหมึก ลงแพก็ เอาไปพิจารณากันนะฮะ อันนี้ก็ชุด2ตัวบนนะฮะชุด2ตัวบน ดูกันไว้ วิ่ง6กับ8บนนะฮะวิ่ง6กับ8บน เผื่อฟุกจะมามั่ง6 8 8 6 6 4 4 6 6 0 0 6ติด9ติด0ได้ติด9ติด1นี่เอาน้อยๆนะฮะตัดได้ก็ตัด เอาน้อยๆหน่อยเพราะว่า อย่าง19เนี่ยชุดนั้นมันดับ วิ่ง6กับ8นะฮะวิ่ง6กับ8บน ส่วนข้างล่าง ก็อยากจะ บอกประชาสัมพันธ์ไปยัง กลุ่ม ที่ลงให้มาเมื่อตอนหัวเมื่อสักพักนี้นะฮะ เลขวิ่ง ยกเลิกเลขวิ่ง9นะฮะ9ล่างไม่วิ่งนะฮะ เอาเป็น0กับ8แทน เพราะว่า9ติดดับตั้ง3สูตรแต่จะดับอยู่หรือไม่ เราก็ต้องระแวงไว้ก่อน ต้องระแวงไว้ก่อนก็เอา0 8ไป วิ่ง0กับ8ล่าง0กับ8ล่างนะฮะ ก็มี82ก็เด่น แต้มก็เด่น82ก็โอเคนะฮะมีแค่นี้แหละ สำหรับ คลิปนี้นะฮะคลิปนี้ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก่อนสว่างก็ต้องไปวัดเพราะวันนี้งานฉลอง พัดยศของพระอาจารย์ดำวัดหนองขุ่น อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท พระอาจารย์ดำจะต้องเดินทางไปที่นครปฐมเพื่อไปรับ พัดยศแล้วก็มาถึงนี่ก็ประมาณสัก ทุ่มหรือ2 ทุ่มก็มีแห่จากอำเภอวัดสิงห์มาที่วัดหนองขุ่น คืนนี้ก็มีดนตรีพี่มงคล สงวนสิทธิ์นำดนตรีจากเพชรบูรณ์ คือดนตรีพวกกันนะ เอามาลงแล้วก็ผมจะต้องดูแล เมื่อวานก็นำข้าวสารไปถวายทั้งหมดถ้าคิดเป็นถุงละ5 โลก็8ถุง แต่ถุงละ5 โลมีอยู่5ถุง แล้วก็1ถัง15 โล1ถุงก็รวมแล้วก็เท่าไหร่ล่ะ15กับ25ก็40 โลพอหรือเปล่าไม่รู้แต่เมื่อวานเอาไป5ถุงก่อนถามตอนเย็นถามแม่ครัวบอกพอไหม บอกกำกึ่งจะพอหรือไม่พอก็ยังไม่รู้เลยผมก็เลยไปซื้อมาอีก ถังหนึ่ง ส่วนน้ำนั้นผมกับพี่มงคลถวายไปเมื่องาน ไหว้ครูไว้แล้วก็ยังเหลืออยู่โดยเฉพาะน้ำส้มแล้วก็น้ำสตรอเบอรี่ก็ยังเหลือ ก็คงพอเพราะว่ามี เมื่อวานมีผู้ใจบุญ นำน้ำมาเข้าโรงครัวอีก ส่วนค่ารถแห่นั้นผมเป็นเจ้าภาพไป 2,000 กับ พี่ ท่านเป็นทหารนะฮะ แล้วก็นั่นแล้วก็ เจวิไล ค่ารถแห่ 2,000 ขาดเหลือเดี๋ยวผมจะออกไปอีก ใครจะร่วมทำบุญก็ทำได้นะฮะใครไม่ร่วมก็ไม่เป็นไร สำหรับสมาชิก ส่วนใครที่จะอยากเข้ากลุ่มนะฮะอีกหน่อยผมจะลงให้อีก1 เดือนสำหรับฮานอยนะฮะ แล้วใครอยากจะได้สูตรเอาไปทำเอง ทำเป็นแน่นอนแล้วก็ แม่นแน่นอนไม่ถ้าไม่แม่นนี่ ไม่รู้จะพูดยังไงละ แม่นจริงๆสูตรของผมนี่แม่นจริงๆเอาไป ออกทัวร์ได้เลยออกทัวร์ได้เลยคลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะฮะโปรดดูเพื่อความบันเทิงหวยมีผิดมีถูกไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้นะฮะ อย่าลืมนะฮะได้ค่ากับข้าวแล้วก็หยุดเน้นออกกำลังกายฮานอย คลิปนี้ ดูเพื่อความบันเทิงสวัสดีครับ